ตอนกลางวันอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะไปหาหญ้ามาให้ไก่กิน เพราะว่าหญ้าเนี่ยจะมีประโยชน์หลายอย่าง แต่ประเด็นหลักก็คือช่วยลดความเครียดของไก่ ทำให้ไก่เนี่ยได้รับพลังธรรมชาติจากหญ้า แล้วก็จิกหญ้าแทนที่จะจิกกัดกันเอง ถ้าไก่อยู่ว่างๆเขาก็จะเครียดค่ะ เขาก็จะตีกัน นั้นเราก็จะเอาหญ้ามาให้กินนะคะ นอกจากนี้หญ้ายังมีประโยชน์มากมาย คือมีโปรตีนนะคะ เพราะเป็นหญ้าที่ สำหรับวัวค่ะ สำหรับวัวกิน แล้วก็มีวิตามิน มีแร่ธาตุมากมาย แล้วก็ที่สำคัญคือหญ้ามีคุณสมบัติเป็นยาสำหรับสัตว์นะคะ เวลาสัตว์เขาป่วยเนี่ยเขาก็จะออกไปหาหญ้ากินเอง แต่ทีนี้ถ้าเราเก็บมาเราก็ไม่ทราบค่ะ เราก็เก็บมาตัวที่ดูแบบอ่อนๆน่ากินมาให้เขากินทั้งหมด เขาก็สุขภาพดีค่ะ มีกินหญ้าแล้วก็นอกจากนี้เรายังบำรุงเขาด้วยสมุนไพร คือฟ้าทะลายโจรกับขมิ้นทุกมื้ออาหารด้วยค่ะงั้นไก่ของเราก็จะแข็งแรงมาก สุขภาพดีตัวโตแข็งแรง ตอนนี้ก็อายุ4 เดือนกว่าแล้วค่ะ แล้ว อีก2 เดือนก็น่าจะเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ ตอนนี้เขาก็จะจิกกัดกันเป็นพิเศษ เพราะว่า กำลังชิงความเป็นจ่าฝูงค่ะ นั่นๆค่ะ พอแล้วฟัดกันแล้วนะ